ในแผ่นดินหงสา ต่อให้เจ้า ชนะศึกอีกสัก100 ครา ก็ไม่มีวันเหนือข้าไปได้ เพราะว่าข้า เป็นสายเลือดโดยแท้แห่งหงสา
ที่ข้าพเจ้าทำทุกวันนี้ ก็เพราะว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพ่ออยู่หัวบาเยงนองในพระบรมโกศ ก็เพียงเท่านั้น นับแต่บัดนี้สืบไปจนเบื้องหน้ากรุงมหานครศรีอโยธยา และเมืองหงสาวดี มิได้เป็นปฐพีเดียวกัน ขาดกัน นับแต่บัดนี้ ตราบเท่ากาลอวสาน
พระนเรศวร พระนเรศวร พระนเรศวร
ไปรวบรวมไพร่พลทหารและเสบียงให้พร้อม เราพระนเรศ จะพักทัพ เพื่อตั้งรับ กองทัพจากหงสาวดี
คุงยาบาเล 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 ทหารยกทัพ
ยามเมื่อพระทรงอยู่เหนือพญาชัยยานุภาพ เปี่ยมล้นด้วยพระบุญญาบารมี
พ่อเมืองเอ๋ย ถ้าท่านละทิ้งเราณบัดนี้ ก็เท่ากับว่า พ่อละทิ้งตัวท่านเอง จงยืนหยัดอยู่กับเราเถิด ด้วยกำลังของพ่อ และด้วยสติปัญญาของเรา ย่อมจะพลิกชะตาแผ่นดินได้
เมื่อสิ้นคำดำรัสขององค์พระนเรศวร ราวดังมีปาฏิหาริย์ ให้ตัว เฮ้ย ท่านอันที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย
เอา
บัดเดี๋ยวนี้